สิสิตีเป็นอะไรตาลล้นใส่หัวน่ะ
ต้องให้น้องเขาตีเองเหรอเขาตียังไงเนาะ
เอา
น้องพี่จะตียังไงเนาะ
ตีเป็นตัวไหน ตีเป็นตัวไหน
สามแล้วพี่ตียังไงน้องพี่ตาหล่นใส่หัวนี่เนาะแต่เขาเป็นเด็กกันหนึ่งอยู่แล้วแหละ
อ่า
อืม
น้องพีตีเป็นตัวไหน
ตี
ตาหล่นใส่หัวนี่
ตีเป็นหกครับ
หกหกกับหัวดิ
ครับ
เออ เออเข้าใจว่ะ
เออ
บ่แม่นหาบ่หัวนี่
เออห้า
ห้าก็ได้บ่
ห้าก็ได้หกก็ได้เอาหัวน่ะ
ก็แล้วแต่เอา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 หวาดตามน้องไปเอา
ว่าตามเขานั่นแหละ
เอายังอีก
หนังอีก
หนึ่งครับ
ฮะ
หนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่ง
หนึ่งก็
ลูกตาลจักหน่วยมันลงใส่หัว
หนึ่งก็เป็นเด็ก
หนึ่งลูกครับ
อ่า
หนึ่งลูก อ่าลูกตาลหนึ่งหน่วยลงใส่ลูกหัว
อ่า อ่าอ่า
เอาจากไหนต่อ
แล้วก็สี่ครับ
อ่ะ
สี่เฮ็ดหยังตีเป็นสี่มาแต่ใส่อาสี่มาแต่ใส่
เสียสี่รอบครับ
เสียที่รอบ
ฮะ
เอ้ยอหย่างก็
หยัง
เดินเสียสี่รอบครับ
โอ้เดินเซสี่รอบอะ
ตามใส่หัว
เดินเซ่
ตาล้นได้หัวหนึ่งลูก
ยางสี
เดินเซสี่รอบห่วย
โอ้ย
โอ้
ยางสี
โอ้ย
โอ้ยางเซสี่รอบ
ยายเซ่ตัวนี้
เดินเซเดินเซสี่รอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนที่ติดตามน้องพีพลาดไปสองงวดแล้ว งวดแรกอดข้าว
เออ
เจ็ดวัน
เออ
งวดที่ผ่านมา อดข้าวไปสี่วัน
อ่า
ครับ
งวดนี้จะวันอีกกี่วัน
งวดนี้จะอดกี่วัน ถ้าไม่ถูก
สองอาทิตย์ครับ
โอ
โอ้
หนักกว่าเขาเลยนี่
บาทนี่แสดงว่ามั่นใจได้บาทนี่
มั่นใจแน่นอน
เตรียมลูกตาลไปกินแล้วเนอะ
ฮะ
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นเตรียมเสบียงอาหารเพิ่นไว้แล้ว
กิน เตรียมเสบียงอาหารขึ้นลูกตาลนะบ่
ครับ
อดข้าวจะกินตาลแทน
ครับ
เอา
ถ้างวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไม่ถูกอดข้าว
สองอาทิตย์ครับ
โอ้ ของแท้เจอของแท้แล้วฮะเพราะว่าตามสถิติน้องพีเนาะสถิติน้องพีเนี่ยสี่งวดติด
อืม
แล้วก็มาหลุดอยู่สองงวด
อืม
งวดก่อนนู้นแล้วก็งวดที่ผ่านมา
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่หกสี่ห้าหกเอองวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดแล้วนี่ อ่าหกงวดผิดไปสองงวด
ครับ
งวดนี้น้องพีมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจครับ เป็นเลขแบบไหนเลขฝันหรือเลข คิดเอาเลขมัก
เล็กมักครับ
โอ้เลขมักคือเขา
ครับ
บ่ฝันเรื่องงวดนี่งวดว่าหันว่าฝันอยู่เด้
งวดนี้กับฟันครับ
เด้ฝันมาไหนงวดนี่
ฟันว่าบักตันรถใส่หัวครับ
โอ้ฝันว่าบักตาลล้นใส่หัว
บักตาลล้นใส่หัว
แม่นแล้ว
โอ้
เป็น
ฮะ
นั่งไปซอยตาลตาลลงใส่หัวสิ
ว่าแม่ไปซอยตาลดุบ่
เออ เพราะว่าเพราะว่าอ่าคุณตาน้องพีเนี่ยเฉาะตาลขายเนาะเวลาฤดูการตาลออก
อ่า
จะเฉาะตาลขายปีหนึงได้บ่แม่นหน่อยเด้ครับ
อืม
ปีหนึงนี่ได้ประมาณสองสามแสนน่ะดีดีกว่าเฮ็ดนาอีกแล้วว่าน่ะคุณตาของน้องพีเนาะนี่ที่เห็นน้องพีอุ้มอยู่นี่คือตาลอ่อน <laughs> อันตาลนี่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง นี่ตาลอ่อนเนี่ยเอาไปแกงเนาะ
ครับ
เอาเอาหัวตาลไปแกงเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเฉาะเฉาะแล้วจะเป็นแบบนี้นี่นี่นี่เฉาะแล้วจะเป็นแบบนี้เอาน้องพีถือถือโชว์หน่อยเผื่อเขาจะมาอุดหนุนคุณตา เนี่ยผ่านไปผ่านมาก็
กินกิน กินให้ดูหน่อย
อ่ะมันกินคำเดียวเหรอ
เขาต้องผ่าไหม
ได้ครับ
นี่ดูเนี่ยนั่นน่ะอันนี้
การกินยังไงการการกินการกินตาลโอ้
โอ้ บ่ต้องกินเขาวก็ได้ดอก
บ่ต้องกินข้าวเจ็ดมือก็ได้ดอกจัง
เออ
เออ
ซี่
บ่อันนี้บอกว่าสองอาทิตย์ว่าท่านว่า
เออ เออ
อืม
โอ้ฝันว่าตาลหล่นใส่หัวเนี่ยมันคุกคีอยู่กับบักตาลกับฝันเห็นบักตาลล้าเนาะ
เขาเป็นเด็ก เขาจะตียังไงเนาะตาหล่นใส่หัวเนี่ยเนาะ
เออ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องน้องพี่สิตีเลขจังไดอะ
เออตียังไงน้อง น้องพี ฮะ
อย่าลืมได้ว่าสี่งวดติดแล้วก็มาหลุดอยู่สองงวด นี่งวดที่เจ็ด
งวดที่เจ็ด
งวดที่เจ็ดถ้าไม่เข้า อดข้าวสองอาทิตย์
ครับ
อืม
สัญญาแล้วเด้อ
ครับ
ไม่ใช่ตาลหมดแล้วบ่ตาลจะหมดแล้วเด้กินแต่ตาลน่ะ
เอา โอ้รถหลายพี่น้อง
อืม
มันบ่กินเขาวมันบ่กินเขาวแต่ว่ามันกินก๋วยเตี๋ยวนะ
บอกว่า ตา ตาบอกว่าตาบอกว่า
ฮะ
น้องเพียอดข้าว แต่
เออ
เออ
ขอเงินไปวันละสองร้อย
เลิกกินแต่ขนม
บ่ฮู้
หมดวันละสามร้อยเนี่ยเอา
เอามือละสามร้อยว่าสันเอา
เออ เนี่ยเอามาเอามาเอาตาลมากินต่อเรา
ค่าขนม เอา
เดี๋ยวจะถามเลขน้องพีแล้วสิสิตีเป็นอะไรตาลล้นใส่หัวนี่
ก็ต้องให้น้องเขาตีเองแล้วเขาตียังไงเนาะ
เอา
น้องพีจะตียังไงเนาะ
ตีเป็นตัวไหน ตีเป็นตัวไหน
สามแล้วพี่ตียังไงน้องพีตาหล่นใส่หัวเนี่ยเนาะแต่เขาเป็นเด็กกันหนึ่งอยู่แล้วแหละ
อ่า
อืม
น้องพีตีเป็นตัวไหน
ตี
ตาหล่นใส่หัวนี่
ตีเป็นหกครับ
หกหกกับหัวดิ
ครับ
เออ เออ เข้าใจว่ะ
เออ
บ่แม่นหาบ่โหย
เออห้า
ห้าก็ได้บ่
ห้าก็ได้หกก็ได้เอาหัวน่ะ
ก็แล้วแต่เอาเอาเอายังอีก
หนังอีก
หนึ่งครับ
ฮะ
หนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่ง
หนึ่งก็
ลูกตาลจักหน่วยมันลงใส่หัว
หนึ่งก็เป็นเด็ก
หนึ่งลูกครับ
อ่า
หนึ่งลูก อ่าลูกตาลหนึ่งหน่วยลงใส่ลูกหัว
เออ เออเออ
เอาจากไหนต่อ
แล้วก็สี่ครับ
อ่ะ
สี่เฮ็ดหยังตีเป็นสี่มาแต่ใส่อาสีมาแต่ใส่
เสียสี่รอบครับ
ฮะ
เสียที่รอบ
เอ้ยอหย่างก็
หยัง
เดินเสียสี่รอบครับ
โอ้เดินเซสี่รอบ
ตามใส่หัว
เดินเซ่
ตาแล้วก็หัวหนึ่งลูก
ยางสิ
เดินเซสี่รอบห่วย
โอ้ย
โอ้
ยางสิ
โอ้ย
โอ้ยางเซสี่รอบ
ยางเซ่ตัวนี้
เดินเซเดินเซสี่รอบ
เอา
หล่นใส่หัวเดินได้ไงล่ะ
รวม
น้องพี่
เดินเอ็นซ้ายเอ็นขวาครับ
โอ
รวมเป็น รวมเป็นหยังหกหยัง
้
หกหนึ่งสี่ครับ
หกหนึ่งสี่
โอ
ลูกตาลใส่หัวหนึ่งหก
้แน่นอนว่ะ
เออ
อ่า
เออ
หนึ่งหน่วยหนึ่งเดินเซสี่รอบว่าเอา
เออ
น้องพีตีเป็นหกหนึ่งสี่บ่
โอ้แล้ว
ครับ
โอ
อ๋อ้
แล้วมีตัวไหนที่ว่าทักทักเอาสองสองตู้นี่สองตู้มีบ่จะมักสอง
ชอบอีกไหม
มีครับ
ตู้มักจังไดมักสองตู้
มิดมิด
สองตัวมีบ่บัดน
มีครับ
มักจังไดอ่ะ
อ่า
อันนี้เลขมักบ่
ครับ
อ๋อบ้องหันเลขฝันตีหกหนึ่งสี่
อ่า
ครับ
เลขมักน้องพีนี่แต่ก่อนนี่มักตัวใดก็ออกตัวนั้นกันเด้อ่ะมีตัวใดแน่
มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดมักเด้
ครับ
โอ้มาตรงกับเลขความฝันตัวนี่หนึ่งหกหกหนึ่งนี่อ่ะ
น้องพี่น้องพี่อยู่อยู่จังหวัดไหนนี่เผื่อคนสิ
จังหวัด ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่น
ปอดมหาเหล็กถึงขอนแก่นตัวข่อยเนี่ยว่าตาย
เอาเขียนเขียนเขียนละ
อยู่ขอนแก่นเนาะ
เออ อ่าเขียนก่อน
อำเภอหยางตำบลหยาง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเลขน้องพี
อำเภอหนองสองห้องครับ
น้องสองห้อง
อืม
เอาเอาบอกที่อยู่เพื่อ
เพื่อเขามาหาลูกตาล
FC เพิ่น
เออ
เออผ่านไปผ่านมาเพิ่นจะได้มาอุดหนุนเอ่อซื้อตาลกับคุณตาเนาะ
อุดหนุนซื้อตัน
ครับ
อ่ะบอกแน่
อ่าบอกที่อยู่บ้านอะไร
บ้านอะไร
บ้านหนองหญ้าขาว ตำบลหนองเค็ง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น
อืม
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหกครับ
เฮ้ย
อ๋อ
บอกกันว่าเลข
หนึ่ง
หนึ่งหกอีกแล้วพี่น้อง
ที่พี่น้อง
หนึ่งหกเอาบ้านเลขที่เพิ่นได้เขียนมาตะกี้
อ่ามันตรงกันพอดีเลย
เอ้า
หนึ่ง
หนึ่งหก
หกปาดหล่นใส่หัวถึงว่า ตีเป็นเลขหนึ่งหก
หล่นใส่หัวหนึ่งลูก
อ่า
บัดนี้เพิ่นบอกว่าซีอ้าวซีมาแต่ไส
เซ
ยางเซซีเทีย
โอ้ยเนาะ
เอาเอาเอาตามเพิ่นเอาตามเพิ่นเออ
อ่าอ่าอ่า ตามความความคิดของน้อง
เออแต่ว่า FC จะไปตีเป็นตัวใดก็ลองตีเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
อ่าแต่ว่าน้องพีนี่อย่าลืมนะ เข้าสี่งวดติดมาแล้วนะครับ
อ่า
อย่าลืมว่าน้องพีอะงวดสี่งวดติด
สี่งวดติดแล้วก็มาหลุดสองงวดติด
แล้วก็มาหลุดงวดที่ว่าสองสองเก่าบ่มา
อ่า
อ่า
สองเก่าบ่มา มันใจแห้ง
อ่า
ก็บ่มาจริง ๆ แต่ว่าน้องพีให้ก็บ่ถึกเหมือนกัน
อ่า ครับงวดที่แล้วก็หลุดอีก
อ่างวดที่แล้วก็หลุด
อ่างวดนี้ต้องเข้าเด้อ
งวดนี้เข้าไหม
เข้าครับ
ถ้า
เข้าไหม
ถ้าไม่เข้า
เข้าครับ
ถ้าไม่เข้า
มั่นใจ
มั่นใจครับ
ไม่เข้าจะทำยังไง
สิบอกกินข้าวสองอาทิตย์ครับ
อ้าว สัญญาเด้
เขียนแล้วนะนี่เขียนแล้วนะตัวนี้แน่นะ
อ่าเขียนแล้ว เอาตัวนี้บอตัวนี้บอโซ่โซ่อะโชว์นะเนี่ย
อ้าวโชว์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  อ้าวโชว์หันมาโชว์
ถูกไหมครับ
เอา
นี่เขียนเขียนถูกไหมตาเขียนถูกไหมน่ะ
ถูกครับ
ตามนี้เนาะ
ครับ
เออ อ่ะนี่
อ่ะ
น้องพีนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ฝากฝากฝากเนี่ยฝากเนี่ยเอาลงจากหน่อยเออฝากฝากเอาฝากเลขน้องพี่
เลข
อืม
วันที่สองพฤษภา
น้องพีขอฝากเลขกับแม่ ๆ หน่อยนี่ ให้ลองไปเสี่ยงโชคน่ะ ว่ายังไงเอา
หกหนึ่งสี่
เอา
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับ
เอาไปพิจารณาหน่อยเด้อ
ครับ
เอา
อ่า
ลูกตาลหล่นใส่หัว
ลูกตาลหล่นใส่หัวหนึ่งลูก
เอาเดี๋ยว
กำลังมึนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโดนตอนนี้แล้วลูกตาลเดี๋ยวสิโดนตอนนี้หล่นใส่หัวตอนนี้แหละ
หัวก็หก อ๋อพี่น้องแต่ว่าแน่แหละเพราะว่าน้องพี่นี่เป็นคนมีเส้น เด็กมีเส้นคนหนึ่ง
มีเซนเด็กมีเซน
อ่า แต่ก่อนก็บ่เคยมาตามเพิ่นหรอกอ่าเพิ่นถือสี่งวดนี่แหละก็มาตามเนาะ
อืม
แต่ว่าถ่ายทำไปแล้วหกงวด หลุดสองเข้าสี่ถือว่าสถิติยังได้กำไรอยู่
อืม อืม
งวดนี้งวดที่เจ็ดโอ้น้องพี่คือสิมั่นใจแต่งวดนี้ไหมอดเข่าสองอาทิตย์นี่ไหม
มั่นใจ
มาพอแล้ว
อ่ะพอแล้วแม่แม่ๆเพิ่นเห็นแล้วละ
อ่ะ
อืม
ขอบคุณ
เอามาชอบยังค่อยเอาเนาะเพราะมาก็ชอบเบื้องแล้วก็ผ่านๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ครับผม
เป็นตัวเลขของน้องพีงวดที่เจ็ดนะครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
อ่าน้องพีฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพีด้วยนะ ฝากดิ พูดดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพีหน่อยด้วยครับ
พูดได้ไหม
อ่า ตัวไหนทิ้งท้ายด้วย
อ๋อ
หกหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับ
เอาแรงๆไม่ได้ยิน เสียงรถ
หกหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับ
โอเค ชัดเจนจะมาเชง
อ่า ขอบคุณครับ
อ้าวขอบคุณครับน้องพี
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม